สวัสดีค่ะ อูนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะที่อูได้สมัคร บริษัท ดรอปริช กรุ๊ปไปนะคะ เพื่อที่จะขายสินค้าออนไลน์โดยที่ไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะ แล้วอูก็อัปเกรดตัวเองให้เป็น บี โอ นะคะ เพื่อที่เราจะมีรหัสไปแนะนำเพื่อนๆเนาะแล้ววันนี้นะคะอูก็ได้รับสินค้าแล้วนะคะ คือแค่ สาม วันเองอูลงไปวันนั้นเมื่อวันที่อ่ายี่สิบหกนะคะ วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะคะ ตอนประมาณสั่งไปตอนประมาณอ่า น่าจะห้าโมงเย็นนะคะ ที่อูอัดคลิปไปนะคะ แล้ววันนี้นะคะสินค้าก็มาส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะคะ ไวมากๆเลยนะคะ มาส่งให้อูที่ทำงานนะคะ เมื่อเช้า และตอนนี้อูก็จะลองมาแกะดูนะคะ อ่าดูจากนี่นะคะนี่เป็นบริษัทขนส่งของ ดี เอส แอล นะคะ ที่เห็นสภาพเลอะๆคืออูได้ฉีดแอลกอฮอล์ไปนะคะ นี่นะคะก็จะมีเขียนให้เราด้วยนะคะ ทุกคน นี่ เป็น เห็นไหมคะ เป็นดรอปริช กรุ๊ปนะคะ จากบริษัทดรอปริช กรุ๊ปนะคะ นี่ค่ะ เป็นการสั่งสินค้าโดยที่ ไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะ ถ้าเราเป็นตัวแทนเขาแล้ว แล้ววันนี้อูก็จะมาแกะให้ดูค่ะ ว่าสินค้าที่อูซื้อมามีอะไรบ้าง ที่อัปเกรดตัวเองนะคะ อยากบอกว่า คลิปที่แล้วยังตัดไม่เสร็จเลยนะคะ ก็มาเริ่มคลิปนี้ต่อนะคะ <laughs> เราเป็นแม่ค้ามือใหม่นะคะ เราก็ยังกำลังศึกษาอยู่นะคะ ว่าเออเราจะต้องทำคลิปแบบไหนทำยังไงนะคะ และอย่างคือเราทำงานประจำด้วยนะคะ ก็ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ แต่ก็จะพยายามทำนะคะ นี่แกะออกมาแล้ว นี่ สินค้าก็จะนี่นะคะ เดี๋ยวอุจิบให้ดูนะ เดี๋ยว นี่เอาแอลกอฮอล์ล้างหน่อย จุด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 นี่ ตัวนี้นะคะ อุ้ย กับหัวหาง นี่ ตัวนี้คือ บัลโลเซ่ ทำยังไงทำยังไงอ่าแบบนี้ นี่คือบัลโลเซ่ตัวที่อูสั่งนะคะ ได้แบบนี้มาสองกล่องนะ นี่เราจะขาวนะคะ แล้วเป็น Google เอ้ย เป็น อะไรนะ เป็น อ่าจะขายยังพูดไม่ถูก เป็นคอลลาเจนอ่าเป็นคอลลาเจนนะคะ วันหมดอายุ เดี๋ยวดูวันหมดอายุนะคะ ผลิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน หกสี่ นะคะ หมดอายุ ปีหก ปีหกหกนู่นนะคะ อันนี้ นี่ได้มาสองกล่องนะคะ บัลโลเซ่ แล้วก็อันนี้เป็นตัวทดลอง อันนี้เป็นตัวทดลองนะคะ ของบัลโลเซ่ ตัวนี้นะคะ ตัวทดลองนี้นะคะ คือ สองกล่องเขาให้มาสองสองซองนะคะ นี่เป็นแบบนี้เลย บัลโลเซ่ นี่ อันนี้คือตัวทดลองนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้ตัวทดลองไปสักไป ลองใช้ดูก่อนนะคะ โดยที่เราไม่ต้องสั่งเป็นสินค้าตัวแบบนี้นะคะ เราก็สั่งเป็นตัวทดลองก็ได้นะคะ อูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ในใต้ด้านล่างของอ่าคลิปนะคะ นี่ไปสั่งตัวทดลองมาได้ เพราะว่าเสียแค่ค่าส่งนะคะ อันนี้ค่าส่งห้าสิบสี่บาท อันนี้อันนี้เป็นเจลลี่ ตอนแรกอูจะสั่ง อันนี้มันไม่มีนะคะ คือเราสามารถสั่งเซตทดลองได้คนละ user หนึ่งนะคะ สั่งได้หนึ่งอย่างละหนึ่งชุดนะคะ ลองมาทดลองอันนี้เป็น เยลลี่เป็นแบบดึงๆอะค่ะ เป็นเยลลี่ เดี๋ยวจะลองมาทานดูอาหารเสริมอิมมูน เจลลี่ตาเอล นี่นะคะ แล้วอันนี้ เป็น ยาสีฟัน นี่ขนาดทดลอง ยาสีฟันขนาดทดลองห้ากรัม นี่ห้ากรัม นี่นะคะ ยัง นี่เดี๋ยวเราลองมาใช้กันดูแล้วเดี๋ยวมาแกะอันนี้ ตัวจริงเสียงจริงว่าเป็นแบบไหน นี่นะคะ ตึงตึงตึงวิ่งขวดน่ารักมากเลย นี่แพ็กเกจมาอย่างดี นี่ เป็นแบบนี้นะคะ มีกี่เม็ดเนี่ย เป็นแบบนี้นะคะทุกคน นี่เป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมรูปหัวใจเทก่อนดึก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 ดึงดึง นี่ นี่นี่นะคะทำยังไงทำยังไงให้เห็นอะ โอ้ รูปหัวใจนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้ยไม่เห็น นี่เป็นรูปหัวใจแบบนี้ จับตรงนี้จับตรงนี้อ่านี่ไงรูปหัวใจ อันนี้เป็นคอลลาเจนนะคะกินแค่วันละเม็ด สินค้าทุกตัวของบริษัทเรานะคะคือ มีอย.เรียบร้อยนะคะ สั่งได้ นี่ นี่รายละเอียดของเขานะคะ นี่ ใครสนใจนะคะก็ลองเข้าไปดูกันได้นะคะลองไปคลิกลิงก์กันดูนะคะใครจะซื้อสินค้าก็เข้าไปสมัครได้เลยนะคะสมัครฟรีหรือใครอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็เข้าไป สมัครได้เลยค่ะแล้วรับสินค้ามาได้เลยส่วนใครที่ อยากจะได้สินค้าทดลองอ่ะยังไม่ได้แกะตัวนี้สินค้าทดลองนี่นะคะเราก็สามารถที่จะ ไป สั่งกันได้นะคะอูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ปึ๊บปึ๊บ อุ้ยแกะยากนิดนึงอ่ะ <laughs> อุ๊ย ไปสั่งสินค้าทดลองกันได้นะคะ นี่ ก็จะมีเป็นแบบนี้เลย เขาจะใส่มาอย่างนี้ อู้เยอะมากเลยนะคะ นี่ นี่เลย นี่นะคะ อ่ะเอาเป็นว่าอูก็ลองแกะสินค้าให้ดูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองใช้กันนะคะว่าอ่ามันจะดียังไงเป็นแบบไหนบ้าง อูจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ เดี๋ยวมาดูกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ส่วน ใครที่อยากได้สินค้าอย่างที่อูบอกนะคะ ก็คือ เข้าไปกดลิงก์ที่อูส่งไว้ให้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือ ใครที่อยากจะทำธุรกิจนะคะ ใครที่อยากจะ อ่าเป็นนักธุรกิจ หรือใครที่อยากจะขายสินค้าออนไลน์นะคะ ก็เข้าไปดูกันได้นะคะ เรามีกลุ่มมีอะไรให้สอนให้หมดเลยนะคะ เพียงแค่ทำตามเรานะคะ แค่นั้นก็จะประสบความสำเร็จแล้วค่ะ ส่วนวันนี้อุ๊บไปก่อนแล้วนะคะ และอีกอย่างหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปของอูด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ